สวัสดีวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคมงานแน่น ๆ กันเลยทีเดียวนะครับ ไตรตันคันนี้ก็รับรถเรียบร้อยเดี๋ยวจะไปพ่นกันสนิม ส่วน All New D-Max คันนี้เอามาเคลือบแก้วครับ น้องเมย์น้องไม้ก็ไปเปิดจ็อบกันก่อน ที่เห็นพี่แบงค์ล้างมอเตอร์ไซค์อยู่นั่นคือเตรียมเคลือบแก้วนะครับไตรตันรับรถเสร็จก็มาข้างหลังเตรียมล้างช่วงล่างกันต่อเลยนะจ๊ะ ส่วนวีโก้คันนี้ก็เตรียมพ่นกันสนิมแล้วก็ขัดเคลือบสี D-Max คันนี้เดี๋ยวไปล้างเสร็จก็จะเอามาขัดปรับสภาพผิวเพื่อเตรียมเคลือบแก้วนะครับ น้องก็ขัดปรับสภาพผิวกันไป ส่วนพี่แบงก์ก็ลงเคลือบแก้วมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็ใกล้จะจบงานแล้วนะครับ พอเริ่มสายสายคิวสายก็จะเข้าแล้ว ส่วนวีโก้คันเมื่อเช้าพ่นกันสนิมเสร็จก็มาเก็บซอกเก็บขอบเพื่อเตรียมเอาไปขัดเคลือบสีต่อ คันนี้คิวแรกก็ทำการประกอบแล้วพี่เกณฑ์ก็ประกอบแล้วก็ตรวจเช็คงานกันอีกทีนึงนะครับ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนัดหมายจองคิวกันล่วงหน้านะครับ